คนทุกวันนี้มีชีวิตท,ที่สะดวกสบายพรั่งพร้อมดดวยวัตถุหเรือว่าไม่มียุคใดสมัยใดนะที่จะเทียบได้ยกไปนอนาคตนะไม่แน่น่เสียงโดยความสะดวกแล้วความบันเทิง เรื่องรมนะก็มีช่องทางเข้าถึงได้มากมายเรียกว่าตลอด24ชั่วโมงเลยจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยก็ได้นะหากว่าไม่รู้จักยับย,ย้งช่างใจบ้างเพราะว่าสิ่งเสพสิ่งปลนเปลอมันเยอะมากเดียร์เยราเดียวกันนะ คงไม่มียุคใดสมัยใดที่ผู้คนเนี่ยจะถูกรุมเร้าด้วยความเครียดเนทะ่าคนยุกนี้คนแต่นี้เครียดกันมากและความเครียดส่วนหนึ่งนะหรือว่าก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก็มาจากความวิตกกังวลความวิตกกังวลเนี่ย มันก็มักจะหนีไม่พ้นนะความวิตกว่าจะทำงานไม่ทันจะหารายได้ไม่ถึงเป้าหรือว่ากังวลว่าทำแล้วจะคนจะไม่เห็นด้วยต่อว่าดา่าทอวิพาควิจารณ์หรือว่าทำแล้ว มันล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จนี่เฉพาะเรื่องเรื่องทำงานนะยังไม่นับเรื่องอื่นเห็นกังวลว่าลูกจะสอบเข้าหมาหาวิทยาลัยไม่ได้กังวลว่าผลตรวจสุขภาพนะมันจะแย่เช่นพบเนื้อร้ายหรือกังวลว่าเศรษฐกิจจะ ย่ำแย่ค่าเงินจะตกน <Yeah. S 1> หรือว่าหุ้นจะหยิ่งลงเหว <Yeah. S 1> แค่สังเกตว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิดแต่ว่าที่ทุกข์ที่เครียดก็เพราะไปคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างงอนหรือคิดเป็นจริงเป็นจังว่ามันจะต้องเป็นอย่างงอนอย่างนี้ มันเป็นความทุกข์ที่เกิดจากความคิดจะเรียกว่าล้วนๆเลยก็ได้ซึ่งต่างจากความทุกข์ของคนสมัยก่อนนะทุกข์เพราะไม่มีจะกินทุกข์เพราะอยากจนหรือว่าทุกข์เพราะว่าอันตรายอยู่รอบตัว มูเยี่ยวเขียวขอสัตว์ได้นี่เป็นเรื่องวความทุกข์ในทางกายภาพซึ่งอาจจะทำให้ปาดเจ็บล้มตายถึงแก่ชีวิตเป็นทุกข์พาะภัยที่เห็นตัวนะหรือว่าจับต้องได้ ต่างจากความวิตกกังวลนะมันเป็นความทุกข์ที่ไม่จะเกี่ยวข้องกับอนาคตและเป็นเรื่องของความคิดเสียส่วนใหญ่แต่ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องของความคิดมันก็ทำให้คนสุขภาพย่ำแย่ได้เวลามีความวิตกกังวลรวมไปถึงความโกรธเนี่ยความกลัว ครูบาอาจารย์หลายท่านาออก็สอนว่าให้กลับมาตามลมหายใจให้บริกรรมด้วยก็ยิ่งดีนะาบริกรรมที่นิยมแนะนําก็คือพุโทโธหายใจก็พุทหายใจออกโทซึ่งจะช่วยลดความวิตกกังวลได้ มันน่าสนใจตรงนี้ที่ว่าเนี่ยเดีย๋ยวนี้เนี่ยผู้รู้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทด้านสมองนักวิทยาศาสตร์หลายคนรวมทั้งนักจิตวิทยาก็แนะนำนะเวลามีความวิตกกังวลมีความเครียดเนี่ยให้กลับมาตามลมหายใจ ก็เหมือนคำแนะนำทางพุทธศาสนาเลยแต่ว่าเหตุผลก็อาจจะแตกต่างนะเหตุผลว่าเนี่ยถ้าหายใจเข้าลึกๆหายใจย,ย,ยาวๆเนี่ยมาช่วยไปกระตุ้นนะสมองส่วนที่เขาเรียกว่า p าราซิมพาเทติกนะที่ช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลาย ระบบสมองของคนเราเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็มีสองส่วนนะส่วนแรกไปเรียกว่าส่วนเป็นคันเร่งนะซิมพาเชติกนะเช่นเวลาเจออะไรที่คุกคามี่มันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าไม่สู้ก็นหนีเกิดความเครียดขึ้นมาเลยพร้อมที่จะวิ่งอ้าวหรือว่าถ้าจนตรอก็พร้อมจะสู้ สู้ยิบตาเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวเร่งนตัวกระตุ้นอีกตัวหนึ่งพาสิพัเทติกเนี่ยเป็นตัวเบรกนะเบรกทำให้ผ่อนคลายทำให้สบายก็บอกเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาหายใจลึกๆเนี่ยทั้งเข้าแล้วออกเนี่ยมันจะไปกระตุ้นสมองส่วนที่ เป็นพาราสิมพาเทตจิกเนี่ยช่วยทำให้ผ่อนคลายมันก็ไปทวนนะไปทวงดุลกับไอความเครียดที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วทำให้เลือดสูบฉีดแรงนะซึ่งเกิดขึ้นเวลาคนมีความกังวลมีความกลัวมีความโกรธครับเกิดขึ้นบ้าๆนีกว่าทำให้สุขภาพย่ำแย่ โรคหัวใจโรคความดันแต่พอหายใจเข้าลึกๆหายใจ,จย,ยาวๆมันช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายอันนี้เป็นเหตุผลทางด้านกายภาพหรือสรีรวิทยาแต่เหตุผลทางด้านธรรมะเนี่ยคือว่าเวลาเราวิตกกังวลเรื่องอะไรเนี่ยถ้าเราเอาใจไปจดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นเนี่ยเราจะยิ่งวิตกกังวลหนักขึ้น ถูมันครอบงำแต่ถ้าเราใจเนี่ยมาอยู่ที่ลมหายใจมันก็ทำให้ใจต้องวางเรื่องที่กำลังวิตกมันเป็นวิธีการช่วยให้ปล่อยวางจากเรื่องที่กำลังวิตกก็มาอยู่กับลมหายใจซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์กลางๆอารมณ์ในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่จิตสนใจรับรู้มันเป็นอารมณ์กลางๆก,ก็ทำให ความวิตกกังวลมันทุเลาลงยิ่งถ้าเกิดมีสมาธิกับลมหายใจเนี่ยันมันเรียกว่าเรียกว่าเท่ากับปล่อยวางเรื่องที่วิตกเลยก็ทําให้อารมณ์วิตกกังวลมันเบาบางลงอันนี้เป็นการอธิบายนะการทํางานของจิตยิ่งถ้าเกิดว่ามีคําบริกรรมด้วยแล้วเนี่ยพุโทโธพุโทโธเนี่ยมื่อทำให้จิตเป็นสมาธิกับลมหายใจ เมื่อไม่เมื่อใจไม่ไปคิดถึงเรื่องวิตกมันก็ทักทให้ความวิตกกังวลนค่อยๆจางคลายไปเรียกว่าไม่ต่ออายุให้มันหรือเรียกว่าปล่อยวางก็ได้แล้วผู้รู้ทางด้านประสาทวิทยานะึ่งเป็นนักวิทยาทาี่เขาบอานเวลาหายใจเนี่ยให้หายใจเข้านับสี่หยุดนับสี่หยุดนี่คือกลั้นนะกลั้นหายใจสี่แล้วหายใจออกสี่แล้วก็กลั้นหายใจสี่ เขาบอกมันจะช่วยทําให้ความวิตกกังวลเนี่ยบรรเทาเาบาบางลงซึ่งทามนังานง่ายของธรรมะมอนนี้ของจิตนะใน้การที่ใจเราไปจดจ่ออยู่การนับขณะที่หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันก็ทําให้จิตเนี่ยวางเรื่องที่วิตกกยู่ได้ดีขึ้นเพราะถ้าไม่ไม่นับนะเดี๋ยวจิตมันก็แวบ,บไปแวบบไปถึงเรื่องที่วิตกกซึ่งมันก็มีแรงดึงดูดจิตมากเลยนะแต่พอเรา บังคับตัวเองให้นับด้วยนะหายใจเข้านับสี่กั้นหายใจนับสีหายใจออกนับสี่กั้นนับสีถ้าเราตั้งใจทำเนี่ยมันก็จะมีสมาธิแล้วก็ทําให้หวางเรื่องที่ไปตกกังวลได้แต่ว่าผลพลอยได้นะทางด้านกายภาพคืออย่างที่ผู้รู้เขาว่านะมันทําให้สมองส่วนที่ทํางานผ่อนคลาย ร่างกายเนี่ยคือ p a r a s ิ m p a t h e t i เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นพูดง่ายคือว่ามันมีผลดีทั้งในแง่ของกายและใจแล้วก็ยังแนะนำได้ว่าให้ออกไปเดินเล่นบ้างออกไปเดินเล่นะเพราะการเดินเล่นเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดสารสือสร่อประสาทหลายตัวออกมาเป็นสารแห่งความสุขนะเช่นโดพามีนเซโรโทนินเอนโดฟิน นี่เป็นการอธิบายทางด้านวิทยาศาสตร์แต่ถ้าอธิบายอย่าง่ของจิตใจคือว่าพอเราพอไปเดินไปรับรู้สิ่งอื่นๆท้องฟ้าธรรมชาติต้นไม้มันก็ทำให้เราวางเรื่องที่วิตกกังวลเป็นการดยุดชั่วขณะซึ่งก็ทำให้อารมณ์คือความวิตกกังวลเนี่ยมันค่อยๆจางคลายไปสรุปก็คือเวลา มีความวิตกกังวลมีความโกรธมีความกลัวเนี่ยการตามลมหายใจก็ดีการเดินโดยพระ้าเดินด้วยอย่างมีสมาธิอย่างมีความสึกตัวเนี่ยใจไม่แวบ,บไปถึงเรื่องที่คิดเนี่ยว่ามันช่วยได้เยอะเอันนี้ก็มันก็ช่อเห็นนะว่าเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่เขาก็เห็นพ้องนะกับการปฏิบัติธรรมการเจริญสติการทําสมาธิว่าเนี่ยมันช่วย คลายความวิต,ตกกังวลได้แต่มองคนละมุมเหตุผลคนละแง่ซึ่งก็ดีทั้งนั้นแล้วเพยังบอกนะพอความวิต,ตกกังวลมันจางคลายเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะทําให้เราได้พิจารณาว่าไอ้ชีวิตตกเนี่ยมันวิต,ตกกวเรื่องอะไรปัญหายอยู่ที่ตรงไหนคนบางคนหรนือคนส่วนใหญ่พอถูกอารมณ์วิต,ตกอบงําเนี่ย มันก็จมอยู่ในอารมณ์นั้นนะแล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ตัวเองวิตกคืออะไรก็ทําให้การจัดการแก้ไขปัญหาการจัดการกับสาเหตุเนี่ยมันมันทำไม่ได้อย่างเช่นถ้าเราใครววราชีวิตตกกังวลเพราะกลัวว่าจะทําไม่ได้ดีเป็นเพราะเราไม่มีความสามารถในเรื่องนี้เราไม่ถนัดเรื่องนั้นเอาทางแก้คือว่าไปเพิ่มความสามารถ ไปฝึกปรือไปถามผู้รู้ถามผู้เชี่ยวชาญขอคำแนะนำมันก็ทำให้เรารู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรมองอย่างนง้หนึ่งก็คือเป็นการทำให้เรารู้จักหาประโยชน์จากความวิตกกังวลเพราะความวิตกกังวลเนี่ยมันก่อนมันมีมันเป็นอารมณ์ที่มีประโยชน์นะที่มันตกทอดมาถึงเราทุกวันนีน้ก็เพราะมันมีประโยชน์มีประโยชน์ต่อการอยู่รอดของมนุษย์ ม่งั้นเนี่ยมันมนไม่ตกท่อมาถึงเราทุกวันนี้มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ทำให้เรารู้ว่าปัญหาหรือภัยคุกคามเนี่ยคืออะไรหรือมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะพอเราเรื่องมันมันมันคืออะไรแล้วมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมตัวรับมือกับมันอันนี้ก็เรียกว่ารู้จักหาประโยชน์นะจากคอมวิตกกองวมนคืออาศัยอารมณ์เนี่ยมาเป็นเครื่องบอกให้เรารู้ว่า ปัญหาคืออะไรแต่ถ้าเรามัวจมอยู่กับความวิตกกังวลเราก็ไม่มีสตินะแล้วก็ไม่มีการใคร้ควรว่าปัญหาคืออะไรแล้วพอเราปัญหาคือ,อรายการที่จะแก้ปัญหานั้นมันก็ทําไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการรู้จักใช้ความวิตกกังวลให้เป็นประโยชน์คือทําให้เรารู้ว่าปัญหาคืออะไรและจะแก้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องของการคลายความวิตกกังวลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้มากกว่าน,นั้นนะนอกจากการตามลมหายใจหรือนอกจากการเดินแล้วเนี่ยการที่เรากลับมารู้กายนะไม่ใช่แค่รู้ลมหายใจแต่รู้ว่ากายเป็นอย่างไรเรียกว่ามาดูกายหัวใจเต้นอย่างไรลมหายใจถี่สั้นหน้ามือคิ้ขโม้ไหมมือเท้าเกร็งไหม ในการที่เรามาสกแกนือสำรวจร่างกายเนี่ยมันก็ช่วยลดความวิตกกังวลหรือลดความกลัวความโกรธได้เหมือนกันนะอันนี้เรียกว่ารู้กายนะมารู้กายรวมทั้งรู้กายเคลื่อนไหวด้วยขณะที่กําลังเดินก็รู้กายเคลื่อนไหวเอาใจมาอยู่กับกายมันก็ทําให้ปล่อยวางจากอารมณ์หรือเรื่องราวที่ทาให้วิตกกอันนี้อย่างนั้นคือมารู้ใจนะคือมาเห็นความกังวลที่มันเกิดขึ้น อันนี้เป็นวิธีที่ชังงัดมากเลยนะเพราะว่าอารมณ์พวกนี้เนี่ยนอกจากการที่เราหันหลังให้มันแล้วเพื่อที่เราจะได้ไม่สนใจมันและไม่ปล่อยให้มันมาสร้างความทุกข์ให้กับจิตใจของเราการที่หันเราหันมาดูมันแต่ดูแบบว่าเห็นนะไม่เ็ไปเป็นเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ช่วยได้มากเลยเพราะถ้าเราเห็นอารมณ์เนี่ยไม่ว่าอารมณ์ใดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะ อารมณ์ทุกชนิดเนี่ยมันกลัวการถูกรู้ถูกเห็นถ้าเราฝึกจิตให้รู้จักเห็นรู้ทันอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้เห็นได้ยังไงนะเห็นด้วยสติหรือเพื่อน,นก็คือว่าทําความสึกตัวให้เกิดขึ้นเพราะอารมณ์พวกนี้มันอยู่ได้เพราะความหลงหลงเมื่อไหร่มันก็เกิดขึ้นมานล้วมันก็ไฟอยู่ได้เพราะออกซิเจน แต่ถ้าเกิดว่าดับออกซิเจนไม่มีออกซิเจนลงเหลือไฟก็ดับในทาเาเดยกกันเนี่ยเราเปลี่ยนจากความหลงให้กลายเป็ความรู้สึกตัวพอรู้สึกตัวขึ้นมามันก็ดับรู้สึกตัวเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อมีสติเห็นมันเป็นการพาจิตกลับมารู้สึกตัวอันนี้เป็นวิธีที่ต้องอาศัยการฝึกนะวิธีที่ ผู้รู้เขาแนะนำเนี่ยมันเป็นวิธีง่ายๆนะตามลมหายใจเป็นจังหวะหรือว่าการเดินเดินเล่นแต่ถ้าจะให้ได้ผลจริงเนี่ยมันต้องอาศัยการฝึกสติมารู้กายรู้ใจแล้วถ้ารู้ใจเนี่ยไม่ใช่แค่รู้อารมณ์แต่รู้ความคิดเนี่ยมันก็จะเห็นเลยนะว่าบางครั้งเนี่ยเราเราวิการณ์เพราะเราคิดมากไปปรุงแต่งมากไปหรือคิดลบคิดร้ายมากไป ห่อยครั้งเนี่ยเรามักจะมองสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในทางลบทางร้ายหรือเรียกว่าวิตกเกินเหตุก็ได้ถ้ารรู้จักทักท้วงนะความคิดทักท้วงอารมณ์อย่างที่เคยพูดเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ตกเป็นท่ายของความวิตกกังวลมากเนีเราก็จะเห็นวันนี้ที่ทุกเนี่ยนะไม่ใช่เพราะสิ่งที่ยังไม่ใช่เพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ต่ทุกข์เพราะความคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นทั้งนั่งที่เอาข้างจริงมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้หรือเกิดขึ้นแต่ก็ไม่เลวร้าที่เรานึกไอ้จ hmm. ิตสติเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะว่าเราทุกข์เพราะความคิดไม่ใช่ทุกข์เพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามันจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ mm hmm. ความคิดว่าลูกจะสอบไม่ได้ความคิดว่าหุ้นจะตกข้างเงินจะ ตกเนี่ยมันเป็นการคิดเอาตรงนั้นและถ้าว่าเรามีสติห้สติพิจารณาดูนะและสมก็จะเห็นนะว่าไอที่ทุกข์เนี่ยนะเป็นเพราะความยึดติดบางอย่างมันไม่ใช่เพราะว่าการคิดปรุงแต่งไปในทางลบทางร้ายเท่านั้นนะเบื้องลึกเบื้องล่างของมันก็นคือความยึดติดเช่นกังวลว่าพูดแล้วเนี่ยคนจะหัวเราะ เพราะว่าไม่เคยพูดมาก่อนกังวลว่าเศรษฐกิจมันจะแย่หรือกังวลว่าทำไปแล้วคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วยกับเราไอ้พวกนี้เรื่องเนี่ยมันเกิดจากความยึดติดนะ่นยึดติดในหน้าตากลัวว่าคนก็จะวิพากษวิจารณ์ผลงานของเราหรือว่า คนจะไม่ฟังเวลาเราพูดเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนอันนี้เนี่ยมันก็เป็นทุกข์พ่อเกิดจากความยึดติดในหน้าตาหรือว่าทุกข์พาอเศรษฐกิจเพราะวิทุกพราะว่ตกกังวลว่าเศรษฐกิจจะล่มเนี่ยอันนี้พ่ออะไรพ่อยึดติดในทรัพย์ยึดติดในทรัพย์กลัวว่าถ้าเศรษฐกิจมันแย่พุ่นจะพุ่นของพุ่นที่เราซื้อมันจะไม่มีค่า ทรัพย์สินที่มีก็จะราคาถูกนะหรือว่าไม่มีคุณค่ากลายเป็นขยะไปไอ้พวกนี้มันก็สะท้อนในความยึดติดนะสำหรับคนที่เป็นผู้ที่มุ่งประสบความสำเร็ทางโลกเนี่ยก็จะไม่สนใจเรื่องความยึดติดนะแต่คนที่สนใจเรื่องธรรมะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรนะเพื่อลดละความยึดติดถือมั่น และถ้าเรารู้ว่าเรายึดติดอะไรเนี่ยยึดติดในหน้าตายึดติดในทรัพย์สินนะยึดติดในความสําเร็จในชื่อเสียงเกียรติยศหรือยึดติดในตําแหน่งในเมื่อเรารู้เนี่ยเราก็ต้องหาทางที่จะแก้ทุกข์ด้วยการลดความยึดติดถือมาในสิ่งนั้นสรบคนทั่วไปก็ไม่สนใจนะเรื่องว่า การยึดติดถือมั่นเนี่ยมันก่อปัญหาอย่างไรก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องดีได้ซ้ำนะแต่สวาวกที่สนใจธรรมะเนี่ยเรายังตหนักว,ว่าความยึดติดถือมั่นเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเรายึดติดตรงไหนเราก็พยายามมาลดละความยึดติดถือมั่นตรงนั้นซึ่งก็จะเป็นตัวการที่ทําให้เราออกจากทุกข์ได้เม,มือนในงานในความวิตกกังวลเนี่ยมันก็ มีประโยชน์นะมันเป็นสิ่งที่มาบอกมาเตือนให้เราเห็นว่าเราจึดติดถือมั่นในเรื่องอะไรถ้าเราไม่ไม,ไม่ไม่วิตกกังวลเลยบางทีเราก็จะไม่รู้นะว่าเราจะมีงานที่ต้องทำเป็นงานภายในที่ต้องทำน,น,นั่นคือการลดความยึดติดถือมัน่นเพราะนั้นเนี่ยเบื่อก็ตามที่เรามีความกลัวก็ดีความวิตกกังวลก็ดีความโกรธก็ดีอย่าไปมองว่ามันเป็นอารมณ์ที่แย่อย่างเดียว มันมีประโยชน์นะมันสามารถจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราได้เยอะเลยเป็นการชี้ช่องให้เราเห็นว่าเราอยู่มีความยึดติดถือมั่นที่ตรงไหนแล้ถ้าเราริงใจการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะพยายามลดละตรงนั้นให้มันเบาบางแม้ว่าจะลดละไม่ได้ทั้งหมดและสิ่งที่ได้ก็คืออะไรคือความอิสระคือความเบาถ้าเราไม่มีความยึดติดถือมั่นในหน้าตาใครเขจะ ตอว่านินทาเราเราก็ไม่สะดุ้งสะทือนอะไรหรือว่าถ้าเราไม่ยึดติดในทรัพย์หรือยึดแต่น้อยเราก็ไม่ห่วงนะว่าเศรษฐกิจมันจะมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถึงอย่างไรเราก็อยู่ได้แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวยมากแล้เราต้องรู้จักใช้นะความวิตกกังวลให้เป็นประโยชน์เอามาเป็นเครื่องสอนบ่งบอก ว่าเรายังสอบตกในเรื่องอะไรและเราจะฝึกตนพัฒนาตนในเรื่องไหนได้บ้าง